เอาข้าวนี่
แม่จำคุณนั่งแม่
ขวัญมานั่ง
นั่งแม่
เออเออขวัญมานั่งนั่งลงนั่งลงแม่จะเอา เอามานั่งข้างแม่แม่เดี๋ยว
นั่งแล้วอุ้ยแม่
นั่งขาอุ้ยนะ
นี่ไข่เปรี้ยวด้วย
เดี๋ยวไป
เค้กยังว่าเป็นตาแซ่บกูทากินเค้กกันนะ
ให้กินนะ
อุ้ยเอาเนาะ
น้ำ เกาหลายแรง
มีเงินบ่เนี่ยเนาะ เดี๋ยวมีเงินบ่เนี่ย เด้อ
เงินอยู่นี่น่ะพอดีให้สะใภ้เพิ่น ในในเค้กไหม
เฮ้ยฉันโอ้เขาได้แล้ว
โคโรดบ่มีเด้อ <laughs>
เฮ้ย มันบ่สมเงินสมคำสมเค้กสมอะไร
โ
มันหลอกหลอก
เขาอยู่แน่เลย
อย่าทำพ่อ ก็ไปเลย
เพี้ยนอยู่ไหนกาแฟอยู่ไหนล่ะ
เออเออ
กูกาแฟมันมีบ่
มวย
แอปเปิล
เขาว่าแม่ได้หน่อยผู้ชายเขาว่าเป่าเค้กผู้ใดบ่เป่าเค้กผู้บ่ได้กินอะไร ไปเอาขนมไปแจกเขา
เค้ก
อยากแตก
เก่งมากเลยเสียผู้ละสอง
กาวมันอยู่ท้อ
เฮ้ยกินแม่ก็ได้
อื่นแข็งมาก
ทุกคนแล้วก็บังจุฬา
เจ้าเบิ่งจงทวงด่าว่ะ มาต้องหินทวงด่าจัง
โอ้กล่องสั่น
บาจุฬาแล้ว
เอาไม่หลังไม่หลัง
กล้องมันตื่นเค้กกูเชี่ยวกาว
หน่อย
เขาว่าแม่เขาว่าแม่ได้หน่อยชุบผู้ชาย
กับประตู
หนูมานั่งที่ดีเค้กสีเบี้ยวมันจวงเอาเงินกันมา
ประตูบ่นั่งกูเด้
มา
เออ
เขามาเอาไป
เอาลองไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เอ้
โคตรไว้
ก่อนก็ได้กูก็ใส่ชุดแขนยาว
เปิดไฟ
ยายสิเอาอันบักอ่องป้องแอ่งแป้ง
เจ๊เขียน ขวัญมา ขวัญมานั่งดีก่อน
ไปนั่ง
ยาง
ผู้ใดล่ะสิยางเรือ ไม่สิตำเค้กไม่สิบ่ได้เห็น
เพื่อนเปิดไฟหน้าบ้าน
ก็วันมาใส่
ตกเอาไว้
เนี่ย
อันไหน
น้ำมันกินมาได้นะ
ควันมาควันไปใส่เอาเรียนเนี่ย
นี่เด้ ขวัญดึงอันลูกโป่ง
กะแล้วก็ตู
เอาเลยจับของไม่ไหม
เออเออเออ
อันนี้มือ
เฮ้เอา
กะแล้วก็ไม่ดี
มันเยอะนะมั้ง
กลัวบ่แม่นแหละ ดึงอันนี้คืนนี้
เอาหนูดึงเอานั่นคือนั่น
ไปกันลูก
อีหามึง
ยี่ใส่บักหู
สีน้ำเงิน
มึงก็เสื้อไผ่ลูกกูข้างแน่ เอาหนูหนูเอาหนูเอานั่นเออนั่นคืออะไรได้ขอดูหน่อยเอง
ไปเงินไป
เอาดูคืนดีๆว้ายโอ้ยยายขอนี่
มันก็บ่ใส่เลย
เอามาคล้องให้ยาย
เอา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 เส้นออกแล้วก็ห่อห่อให้ไปด้วย
แลกกัน
เอาคล้องให้ยาย
ห้าร้อย
กินของเลยแล้ว
กินของเลย นางโลกวันนี้มันสิเจ๊
เอามาแบ่งให้ยายนั่นเลยเด้อพวกมาไล่น่ะ
ว่าของหนู
โอ้บ่ได้หยังดอกกูคล้องหนูโลด
ได้ละมีดโอ้ยยังเผาเลย
อยากกินนกมาแล้วเขากินน้ำเนี่ย
เฮียโหดแสบเลย
ได้กินแล้ว
กินตอนไหน
นั่นติดก็
มันซัวสูงหรอ
อร่อย
แต่พวกเนี้ย
เดี๋ยวเด้อเบิ่งไว้เด้อ
เบิ้งเสือ
กันไกลเองก็ได้เด้
มันเป็นของเลย
หมาไม่ให้ที่เปิดเลย
วันวันวันโอ้โอ้โอ้
ลงไปเทเค้กเย้มันเกิดความว่าดี
เฮ้ยมันเกิด
เดี๋ยวกล้องมา
นี่ได้ลูกโป่ง
ว่าเป็นเพื่อนอยู่บอก
เปลี่ยนเหรอ
หนูเตรียมหนาเลย
กินไหม
เดี๋ยวไว้นะคะ
เอ็นี่คือลูก
เก่าเนี่ยเด็กคนนี้
เอาตัวซื้อเลยไว้ก่อนแม่
โอเค แปลเลยจ้ะ
ตอนแรกก็
เรื่องอะไร
เลย
ขวัญยาขวัญตายใหม่
ได้
ไม่เก่งใจ
ไม่ว่า
แจกไปค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาที่เรา
อย่าขวัญ
กูป้ากูตีแต่หัวซื่อเลยกูไม่ได้เอาไป
สงสารมันเกิด
อุ้ย
มันจะบาน
เอาเอาให้
อาจารย์เรื่องกินที่
โอ้ยอย่าเฝ้า
อย่างเด็กไม่ได้
อันนี้มันอาจจะเป็นอะไร
ไอ้บอกว่าเอาเค้กเนาะเนี่ยมันเกิด
มันเนาะ
เอาเดี๋ยวพ่อเอาหนูก่อน
โอเคค่ะ
มันบอกเค้ก
เอาก็มาจับไว้
รู้แล้วมันบอก
เค้กเนาะ
โอ้หนูหนู
โอ้ยขวัญ
โอ้ยหมาติดหลัง มันกินของนี่ มันเป็นไอศครีมเนี่ย
มีแต่คน
เบียร์แมงอยู่เบิ่ง
ยางบาวเนาะ
แกงเลย
เจ็ดแปด
ดีดีคือเครื่องหมู ไอ้บ้าวอยู่จุดว่าบ่ล่ะ เราอาจจะไม่หายแล้ว
เย้
แม่
วันเอาโฟม
ติ้วติ้วเหรอ แต่บ้านมันด่าว่า
โอ้
บ้านอยู่บ้าน
เอาแจมไปใส่ แจมหน่อยไหม
หน่อยมันแบบมันเปิดโทรทัศน์อยู่ที่ไหน
ตัวเอ๋มันมา
ฟังฟังเขาสั่น
เอารถเนาะพี่แจม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยกูคอยกูติดตามคลิปเลย
แม่นอยู่บ่
จะไปเบิ่งจะมาเชื่อข่อยต้องมีค่าจ้าง
กดติดตามทุกคลิป
ก็ไม่เห็นแบบว่า
เย้เว้ยหนูได้เอาเงิน
กดติดตามทุกคลิป
มึงกดมึงกดสองเทียนบ่กดที่สาม มึงกดสองเทียนบ่
กดติดตามทุกคลิป
มึงกดสองเทียนโอ้ยมันก็บ่ติดตามเหมือนกัน
นี่จะคน
มันกดทีเดียวไหม
เอาเมื่อคนกดสองช่องเนี่ย ถ้าติ๊กต็อกกับยูทูบเดี๋ยว
เรา
จะมายามปลานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยจะมายามปลานะครับ
เราเกี่ยวกับแบบนี้
เกี่ยวกับใส่กับจับ
มีดเพื่อนนี่เลย
นั่นหมาครับพี่น้อง ไปเสียเบสเด็ดประคอ นี่หมันหมันครับพี่น้อง
ใช่น้ำห้อได้ยังไป
เทเทนะ
มา
ไปยาวันปลาจะแดงมาก
มันลงมันนึกว่าอัน มาใส่เบสอันอันใดหมูปลากกับหมา
พูดเฝ้าแค่กี่คน
เออ
ยายหนูได้เงินเนาะ
ได้เงินพวกโอ้ยหลายอย่างคือได้เงินหลายเนี่ย
มายืมเนี่ย
เออไม่
มายืมแม่
เขียวเนาะที่เขียวหลังตอนห่อ